ต่อไปนี้จะเป็นการสวดพระคาถา ถอนมนต์ดำไสยศาสตร์ คุณไสยได้ทุกประเภททุกประการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ นะรานะระรัตตังญาณัง นะรานะระรัตตังหิตัง นะรานะระรัตตังเขมังวิปัสสิตังนะมามิหัง นะโมพุทธายะ นะรานะระรัตตังญาณัง นะรานะระรัตตังหิตัง นะรานะระรัตตังเขมังวิปัสสิตังนะมามิหัง นะโมพุทธายะ นะรานะระรัตตังญาณัง นะรานะระรัตตังหิตัง นะรานะระรัตตังเขมัง วิปัสสิตังนะมามิหัง นะโมพุทธายะ นะรานะระรัตตังญาณัง นะรานะระรัตตังหิตัง นะรานะระรัตตังเขมัง วิปัสสิตังนะมามิหัง นะโมพุทธายะ นะรานะระรัตตังญาณัง นะรานะระรัตตังหิตัง นะรานะระรัตตังเขมัง วิปัสสิตังนะมามิหัง นะโมพุทธายะ นะรานะระรัตตังญาณัง นะรานะระรัตตังหิตัง นะรานะระรัตตัง เขมัง วิปัสสิตังนะมามิหัง นะโมพุทธายะ นะรานะระรัตตังญาณัง นะรานะระรัตตังหิตัง นะรานะระรัตตังเขมัง วิปัสสิตังนะมามิหัง